สวัสดีครับ ผมยานะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนี้เนี่ย ผมจะพามาดู Thor MAX คันนี้ลูกค้าซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปส่งมอบลูกค้า ลูกค้าก็ให้เราเนี่ยดัดแปลงเนี่ยเพื่อใช้ เป็นรถเพื่อการค้า ก็เราก็จะมีการเพิ่มเติมตรงกระบะด้านหลัง ถ้าท่านเคยเห็นผมรีวิวเนี่ยก็คือรถ Thor MAX เนี่ยก็จะเป็นแบบมีห้องขับขี่ มีประตูเปิดปิดสองข้าง แล้วก็ พวงมาลัยอยู่ตรงกลางสตาร์ท อันนี้ของผมมีพิเศษเพิ่มให้เนี่ยมีพัดลมด้วยแหมเย็นสบายเลย แล้วก็ ฟังก์ชันการขับขี่เนี่ยผมเคยรีวิวไว้แล้ว แต่อันนี้พิเศษมาเนอะก็คือมิเตอร์เช็คแบตเตอรี่มีแบตเตอรี่คงเหลืออยู่แค่ 41% ก็คือ 76.9 โวลต์ก็อันนี้ทำให้เวลาเราไปใช้เนี่ยก็จะทราบ ว่าแบตเตอรี่เนี่ยใกล้หมดหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของเราก็ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าไปออปชั่นเพิ่ม แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยลูกค้าก็ request มาเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียม เราก็จะมาเก็บไว้ใต้เบาะก็เป็นแบตขนาด 72 โวลต์ 50 แอมป์ฮาวตัวนี้เนี่ยลูกค้าก็อาจจะดัดแปลงเอาตัวอินเวอร์เตอร์ใส่เข้าไปเพื่อแปลงไฟเป็นไฟ 220 แล้วก็ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าบนรถได้ แต่ว่าจริงๆควรต้องคำนวณด้วยนะว่าท่านใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยที่กินไฟขนาดไหน ดีที่สุดก็คือพยายามเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟน้อยที่สุดทำให้แบตเตอรี่ท่านเนี่ยก็คือใช้ได้นานขึ้นผมก็ขออนุญาตปิดก่อนนะ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูด้านหลังนะครับ ลูกค้าก็สั่งมา ผมไม่รู้ลูกค้าเอาไปทำรถอะไรนะ เห็นว่าน่าจะใช้ในการเก็บ ผ้ามั้งไอตัวล็อกนี้นะครับ เวลาเปิดแล้วเนี่ยเราก็ควรจะใส่คืนด้วยไม่งั้นจะกระแทกแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้เป็นรอย แล้วก็ปิดคืนซะ แล้วก็ทำการเปิด แน่ เปิดได้เต็มที่เลย ก็น่าจะใช้ในการบรรทุกใส่ของ จริงๆแล้วลูกค้าถ้ามีธุรกิจที่จะต้องการใช้เพื่อการขนของหรือเคลื่อนย้ายสินค้าต่างๆเนี่ยครับก็เหมาะมากใช้รถไฟฟ้าพวกนี้ อย่างที่เราเห็นน้ำมันมีแต่ขึ้นขึ้นนะครับ ค่าไฟก็ขึ้นครับแต่ว่ารถคันนี้ประหยัดยังไง ถามว่าแบตเตอรี่ 72 โวลต์ 50 แอมป์ 7535 ก็ประมาณ 3,500 วัตต์ 3,500 วัตต์เนี่ยก็คิด 1,000 วัตต์เนี่ยคือ 1 หน่วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราชาร์จ 0 ถึง 100 ก็จะกินไฟเนี่ยประมาณ 3.5 หน่วย ก็ประมาณผมตีให้หน่วยละ 5 บาท ตอนหนึ่งการชาร์จเนี่ยจาก 0 ถึง 100 เนี่ยก็ประมาณสัก17 บาท 50 ตังค์วิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ ประมาณ 50 จนถึง 70 กิโล ขึ้นอยู่กับว่าท่านบรรทุกหนักไหม ถ้าท่านบรรทุกหนักเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ว่าระยะทางก็จะลดลง แต่ถ้าท่านไม่ได้บรรทุกเนี่ยระยะทางก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นเรื่องปกติเลย เดี๋ยวลูกค้าก็คงจะเอาไปติดสติกเกอร์เองนะอันนี้ก็เป็นตัว Thor MAX สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็เชิญแวะมาที่ SATSYSTEM นะครับ สาขาตลาดสี่มุมเมืองมาดูรถได้ครับ เดี๋ยวเราจะทยอยนำรถเข้ามาให้ดู เราก็จะมีรถตัวอย่างหลายๆคันเลยเนี่ยดูเลย อย่างคันนี้เป็นThor 800เนอะ ราคา 70,000 กว่าบาทเอง พร้อม ดำเนินธุรกิจได้เลยนะ อันนี้ผมทำเป็นรถตัวอย่าง ก็ไปดูในรีวิวได้นะครับ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ก็ประมาณตกประมาณ125,000อันนี้ก็สามารถเปิดได้ 3 ด้าน เป็นรถยืนขายของสบายๆครับ ถ้าท่านอยากเริ่มต้นธุรกิจอยากคืนทุนไวครับต้องใช้ยานพาหนะเนี่ยที่ขับขี่ใกล้ๆ รถสามล้อไฟฟ้าThor1เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง สนใจนะครับ ก็แวะมาที่SATSYSTEM สาขาตลาดสี่มุมเมืองได้นะครับ ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้ครับ สวัสดีครับ